สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มผู้ติดตามนะครับของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับหรือว่า ไอ จี นั่นเองนะครับ อาสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับอาจที่มียอดติดตามน้อยนะครับแต่อยากจะเพิ่มยอดติดตามนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับอาไปเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ อ่าเขาจะมีให้เราใส่ชื่อผู้เข้าใช้งานนะครับอีเมลแล้วก็ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ อ่าข้อมูลตรงนี้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่สองช่องด้านล่างตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับอ่าหรือใครที่อ่าไม่อยากกรอกข้อมูลตรงนี้ให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วย Google หรือว่า Gmail นะครับด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ อ่าพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดย้อนกลับมานะครับ อ่าสำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ อ่าสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้เนี่ยก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับ อ่าเราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับอ่าพอเข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ยังไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้นะครับหรือว่ายังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับก็ให้มาที่เมนูเติมเงินกันก่อนนะครับ อ่าในเมนูเติมเงินตรงนี้นะครับก็จะมีให้เราเลือกหลายช่องทางนะครับอ่าช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับอันนี้สามารถใช้ได้ทุกธนาคารนะครับอ่ะต่อมาก็จะเป็นช่องทาง ชิวเพย์นะครับในช่องทางนี้ก็สามารถใช้ได้หลายช่องทางนะครับ อ่ะก็จะมีเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ อ่ะแล้วต่อมานะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบซีนะครับก็สามารถใช้ได้ทุกธนาคารกันเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับอ่ะและในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างแบบนี้นะครับอ่ะคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นแล้วก็เติมเงินกันให้เรียบร้อยนะครับ เอาแล้วต่อมานะครับให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นนะครับ อ่ะในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม ไอ จี นะครับหรือว่า Instagram นะครับคุณผู้ชมก็คลิกเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะเราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับคุณผู้ชมก็เลือกมาเป็นอ่ะตัวนี้เลยนะครับเพิ่มผู้ติดตามเนี่ยรับประกันสามสิบวันตรงนี้เลยนะครับ อ่ะเราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการนะครับให้เราเลือกใช้นะครับ อ่ะก็จะมี rate ราคาที่แตกต่างกันไปนะครับเราก็จะมีความเร็วในการขึ้นของบริการนะครับที่ต่างกันนะครับ อ่ะตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เลยนะว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่ะผมก็จะเลือกเป็นอ่ะบริการตัวที่สองตรงนี้เลยนะครับ อ่ะพอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยแล้วนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับอ่ะก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับ อ่ะตรงนี้นะครับก็แนะนำนะครับให้ผู้ชมอ่านตรงหมายเหตุกันไว้ด้วยนะครับ อ่ะต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram นะครับแล้วก็มาที่หน้าโปรไฟล์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับ อ่ะแล้วก็คัดลอกลิงก์หน้าโปรไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็นำมาวางนะครับ อ่ะในส่วนปริมาณนะครับเขาบอกขั้นต่ำมาที่สิบนะครับถึงห้าแสนนะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มอ่ะยอดผู้ติดตามไปเท่าไหร่เนี่ยก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมก็จะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับ อ่ะพอเราใส่ปริมาณไปเรียบร้อยนะครับก็กดสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ อ่ะกดสั่งซื้อเรียบร้อยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ อ่ะแล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ อันในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับ อ่าส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์นะครับของอ่าหน้าโปรไฟล์นะครับที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คลิงก์ดูด้วยนะครับว่าลิงก์หน้าโปรไฟล์ Instagram ถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าลิงก์ไม่ถูกต้องนะครับยอดผู้ติดตามก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับอ่าตรงนี้คุณผู้ชมก็ต้องเช็คกันดีๆนะครับอ่าในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ อ่าในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับอ่าก่อนที่เราจะกลับไปดูยอดผู้ติดตามใน Instagram ของเรานะครับผมก็จะแนะนำเมนูในเว็บไซต์กันก่อนนะครับ อ่าสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับเราเกิดมีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์หรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ อ่าขอให้คุณผู้ชมนะครับกดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มาดูที่อ่าเมนูติดต่อแอดมินตรงนี้นะครับก็จะมีให้เลือกสองช่องทางนะครับ อ่าช่องทางแรกก็จะเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางที่สองก็จะเป็นช่องทางไลน์นะครับ อ่านี่ก็สามารถเลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วก็ อ่าไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับเราอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับไปได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะครับอ่าให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับก็จะมีลิงก์ตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับเพื่อแชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับ อาที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยไปได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยผ่านลิงก์ที่ผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ อ่าคุณผู้ชมก็ได้อัตราค่าแนะนำถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปที่เมนูการเติมอาการคืนเงินตรงนี้กันก่อนนะครับ อ่าในเมนูตรงนี้นะครับก็จะเป็นเมนูสำหรับการคืนเงินนะครับของออเดอร์นะครับที่เรายกเลิกมานะครับ อ่าโดยที่เขาจะคืนเงินนะครับเข้าเข้าเครดิตให้เราตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับของออเดอร์ที่ยกเลิกนะครับให้เราดูตรงนี้นะครับก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Instagram กันเลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับยอดผู้ติดตามนะครับอยู่ที่ สิบเจ็ด คนนะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอดูนะครับดูว่ายอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนกันแล้วนะครับ อ่าก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆนะครับแล้วก็อ่าขึ้นมาเร็วเลยนะครับก็บริการนี้ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับอ่าคุณผู้ชมต้องการที่ต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับอ่าและสำหรับคลิปนี้นะผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ อ่าถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ อ่าก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ อ่าและสำหรับคลิปนี้ถ้ามีการพูดผิดพลาดอะไรกันไปหรือว่าพูดเร็วกันไปบ้างเนี่ยก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันไว้ด้วยนะครับ อ่าและสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ